ไปเห็นหยังมันบ่รู้บุแม่ง เสียขาวๆไว้ แม่งคนเต็มวัดเลยมันว่าจังซี่ คนเต็มวัดเลย ก็ต้องเฮียอิหยังกันบุว่าซั่น วัดไสมึงอย่าว่าวัดนั่นเด้อที่เขาขี่ไก่มามันนี่เลยว่าจังซี่ มันเลยบอกแม่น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  ผมก็เลยว่า มันมีงานอีหยังมันบ่มีอิหยังมันมีแต่วัดซื่อๆมึงเห็นอีหยังเลยว่าจังซี่ มันคือสิเห็นดูแท้เลย สวัสดีครับผม สวัสดีรอบ ช่วงเย็นอีกรอบหนึ่ง นะครับ ช่วงนี้ คอนเทนต์ประสบการณ์ขนคิงลุกอาจจะออกถี่นิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยทำงานอย่างเดียว ไม่ได้มีแผนไปเที่ยวไหนเลย ก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปอะไรที่มันเกี่ยวกับการเที่ยวแล้วก็กับ เราลูกๆเท่าไหร่ นะครับ มีแต่สอนอย่างเดียว ก็เลยเป็นประสบการณ์ ขนคิงลุก เหมือนเดิม นะครับ EP นี้ วันนี้ก็จะเล่าเรื่องประสบการณ์ขนคิงลุกสมัยบ่าวแวงเหมือนเดิม นะครับ เป็น ประสบการณ์ที่ไปทริป นะครับรถงานคลาสสิกนี่แหละนะครับ อยู่ที่ บ้านไผ่ บ้านไผ่ขอนแก่นนี่แหละ นะครับ MC บ้านไผ่เนี่ยสองล้อบ้านไผ่ นะครับ ทีนี้ก็จะ เรียบเรียงนะครับ ไม่ได้เรียบเรียงหรอกนะครับ เอาตามประสบการณ์นะครับ มันก็ตั้งแต่ตอนม.3 นี่แหละ มันก็ย้อนขึ้นไปหลายปี แต่ก็จำได้แค่ช่วงที่มันเป็นไฮไลท์เท่านั้นแหละ ก็คือ สมัยก่อนเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรเยอะ นะครับ วันๆเนี่ยไม่ได้มาไถฟีดเฟซบุ๊กอะไรหรอกครับ มันก็จะเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นไฮไฟ วันนั้นช่วงวันศุกร์ ผมและพ้องเพื่อนกับเพื่อนนะครับ ก็ตั้งวงกันดูร้านซ่อมแถวบ้านนั่นแหละ ทำรถไปนู่นนี่นั่นปุ๊บ ก็เขี่ยไฮไฟไปเอา เขี่ยไฮไฟไปปุ๊บไปเจอเฮ้ย มีงานรถเก่าว่ะ MC รถเก่าบ้านไผ่เอ้าอยู่ใกล้ๆตัวนี้ นะครับเรื่องความว่าผมก็ อยู่ อำเภอเมือง ไม่ไกลโอเค อยู่ใกล้ๆชิวๆชิวๆ ก็ได้ยินเสียงรถเขาวิ่งกันวืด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 เส้นมิตรภาพโอ้ยใจขึ้นแล้ว สมัยก่อนนี่แค่ได้ยินเสียงครับ ก็ไปอย่างเดียวแล้วไม่ได้สนใจอะไรหรอก สตาร์ทรถได้ไปอย่างเดียวเลย มีเงิน300-400ก็ไปสมัยก่อนน้ำมันไม่แพง นะครับ อาศัยนอนพักตามศาลา และข้างทาง <laughs> จนแม่เนี่ยบอกว่าโอ้บ้าหัวฟางเอ้ย ไปวันศุกร์อาทิตย์ จนแม่บ่น ทีนี้ทริปนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสพาน้องชายของผมเองนี่แหละนะครับ ไป สัมผัส บรรยากาศ มันก็อยากไปหลายทริปแล้วแหละนะครับก็เลยพามันไป นะครับ ก็ไปกับเพื่อนกันเหมือนเดิมเนี่ยประมาณ 4-5 คัน ด้วยความว่ามันอยู่ใกล้บ้านไผ่นี่คงไม่มีปัญหาอะไรหรอก 30-40 กว่ากิโลเนี่ย เดี๋ยวเราออกดึกๆก็ได้กะว่าไปถึงนู่นก็ เข้างานเสร็จปุ๊บก็ยาวหน้าฮานอย่างเดียวเลย ก็กันพากันออกสักประมาณทุ่มกว่าๆกะว่าไปถึงนู่นสักประมาณ2 ทุ่มพอดี ขึ้นคอนเสิร์ตยาวหน้าฮานวันหลังจากนั้นก็ขี่รถกลับด้วยความคิดก็พูดกันประมาณนั้น นะครับ ขาไปก็ไม่ได้มีอะไรครับ ก็มีเล็กๆน้อยๆคือหลบด่าน หลบด่านบ้านแฮด นะครับก็หลบไปปึ๊บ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 โอเคแหละ ไปถึงงานปั๊บก็ เข้างานตามปกติใช้ชีวิตปุ๊บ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  ถึงตอนกลับทีนี้ งาน โดยปกติแล้วงานพวกนี้เขาจะเลิกประมาณเที่ยงคืน นะครับ เที่ยงคืนนี้ร้องเพลงสรรเสริญเสร็จปุ๊บโอเคก็แยกย้ายกัน กลับ สำหรับใครที่แบบมาทางไกลอย่างเงี้ยมาจากทางไกลต่างจังหวัด เขาก็จะนอนกันอยู่ที่งานนั่นแหละนะครับก็พกเต็นท์ใครเต็นท์ไปเต็นท์มา ส่วนใครอยู่ใกล้ๆโอเคหรือใครไม่อยากนอนเขาก็ขี่รถกัน เอาใส่มันตอนคืนนั่นแหละ ด้วยความว่าสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ จะว่าเถื่อนมันก็ไม่เถื่อนหรอกครับ ไม่ค่อยมีการตีการฆ่ากันหรอกนะครับวงการนี้ แลกเปลี่ยนอาร์มกันนู่นนี่นั่น ถึงเวลากลับทีนี้นะครับก็ด้วยความว่าเอ้ย เรากินเยอะ กินเหล้ากินเบียร์เยอะ สมัยก่อนก็เฮ็ดยาดองกินยาดองเยอะ ขับกลับเส้นมิตรภาพไม่ได้หรอก มีด่าน พอดีมีสายเขา โทรเข้าหา โทรเข้ามายัง ผู้จัดงานก็เลยแจ้งว่าโอเคมีด่านตรวจขัน เข้มงวดอยู่ที่บ้านแฮดทั้งขาไปและขากลับเอาไปแล้วทีนี้ ขี้เกียจหลบเนี่ยไม่อยากเจอ ก็เลยบอกเพื่อนเฮ้ย งั้นเราไม่ต้องกลับทางเดิมหรอกเราวิ่งอ้อมสักนิดนึงเพื่ออรรถรสจะได้หมอบกันยาวๆนี่ ความคิด ก็เลยบอกเพื่อนว่าถ้างั้นเรากลับทางบรบือดีกว่า ทางบรบือแล้วเราก็ลัด ไป เส้นแถว ไปทะลุ บ้าน หนองโนบางยาวหนองเขื่อนบ้านโนนหินแห่อะไรพวกนี้มันจะเป็นเส้นลัด นะครับเส้นลัด มันก็ไปตัดกับ ถนนสายหลัก ที่เป็น เชื่อมระหว่างขอนแก่นกับ มหาสารคาม นะครับวิ่งไปทางโกสุมพิสัย อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ก็เลยไปกันทีนี้ก็วิ่งกลับไปเส้นนั้น แต่ทางเส้นนั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะถนนเป็นสองเลนวิ่งสวนกัน เป็นทางหลวงชนบท พอจะเลี้ยวไปปั๊บ ถนนนี่เงียบ วิ่งไปเปิด ใส่กันทั้งทางทางก็เปลี่ยวๆไฟก็ไม่มี เป็นถนนดำอยู่แต่ว่ามันเป็นสองเลนสวนกัน ลัดเลาะไปตามหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ ทะลุไปตามป่าเจอป่าอ้อยป่ามันเลยประมาณนี้นะครับคิดภาพตาม พอช่วงจังหวะหนึ่งที่มัน เป็นติดกับป่าอ้อย จู่ๆเดี๋ยวน้องชายผมเนี่ยที่มันนั่งอยู่ข้างหลังมันรู้สึกว่า มันจะกอดผมแน่น ผมเลยบอกมึงเป็นไรเป็นไรเลยวะประมาณ มันเลยบอกพี่ ไปเห็นหยังมันบ่รู้แม่ง เสียขาวๆไว้มานะเสียขาวๆยืนอยู่ป่าอ้อยมาสั่น ก็บอกโอ้ยตาฝาด มันอาจจะเป็นหุ่นไลกาก็ได้ เขาจะเสียบไลกาอะไรยังก็ ผมก็ บ่นให้น้องไปประมาณนี้ มันก็เลยบอก หุ่นไลกาแบบไหนพี่มันเลยบางที เดี๋ยวมันก็แวบอยู่ตรงเสาไฟต้นนั้นเดี๋ยวก็แวบอยู่ตรงเสาไฟต้นนี้อยู่ก็เลย ผมเลยบอกว่า มึงไม่ต้องพูดเลยว่างี้ไม่ต้องพูด เราอย่าไปทักเลยว่างี้ จำไม่ได้ที่ว่าพ่อเราดิบอกว่า เวลาเจออะไรตอนกลางคืนอย่าไปทักอย่าไปท้วง ก็เลยผ่านไป ขี่ไปอีกทีเดียว ไปถึงบ้านหินแห่บ้านโนนหินแห่นี่จำได้ บ้านโนนหินแห่ มันจะตรงนั้นมันจะเป็นทางโค้งพอดีแล้วมันจะมีวัดอยู่ตรงหัวมุมทางโค้ง จู่ๆเนี่ย น้องชายผมกอดผมขึ้นอีกที หลังจากที่ขี่เลยวัดตรงนั้นมา ไกลแล้ว มันเลยบอก ขี่ไป ไอ้พูดอย่างนี้เนาะ ไอ้เพื่อนผมก็ขี่ตามกันมาเลยนะครับ มันเลยบอกว่า พี่ เขาขี่ผ่านวัดว่างั้นนี่แม่งคนเต็มวัดเลยมันมาอย่างนี้ คนเต็มวัดเลย ก็ต้องเฮียอิหยังกันบุว่าซั่น เขาแห่เหมือนมีงานอะไรบางสิ่งบางอย่างประมาณนี้น้องมันบอก เห็นเป็นขบวนแห่นู่นนี่นั่นเหมือนคล้ายๆกับพวกแห่นาคแห่อะไรไหม มันพูดประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยบอกมันว่า วัดใส่มึงอย่าว่าวัดนั่นเด้อที่เขาขี่ไก่มากมัน เลยว่าอย่างนี้ มันเลยบอกแม่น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  ผมก็เลยว่า มันมีงานอีหยังมันบ่มีอีหยังมันมีแต่วัดซื่อๆมึงเห็นอีหยังเลยว่าจังซี่ มึงคือสิเห็นดูแท้เนี่ย ทีนี้ต่างฝ่ายต่างเงียบเลย ผมก็เงียบส่วนเพื่อนผมก็ไม่รู้เรื่องเลยก็ไป จนขี่ออกมาทะลุบ้านปากทางบ้านหนองเขื่อน กำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าขอนแก่น รถดับที รถเพื่อนผมดับ พอจังหวะเขาเลี้ยวซ้ายมาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นบ้านคนอยู่ติดริมถนนนั่นแหละแล้วทีนี้มันจะมีปั๊มน้ำมันเก่าๆอยู่ ก็เลยพากันไปจอดซ่อมรถอยู่ตรงนั้น ก็จอดปุ๊บ ดูไปดูมาคาบูหลุด คาบูหลุดโอเคไม่เป็นไรก็ไขเข้าไปปุ๊บเหมือนเดิมปั๊บ สตาร์ททีนี้ พยายามสตาร์ท3 4 ที 5 ที 6 ทีไม่ติด หัวเทียนแท้วะหัวเทียนบอดแท้วะเพื่อน จังหวะที่พวกผมกำลังนั่งซ่อมรถอยู่ จู่ๆเหมือนมันได้ยิน เสียงเหมือนเด็กหัวเราะ ซ่อมรถไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บรถคันอื่นก็วิ่งปุ๊บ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 รถก็วิ่งตามปกติแต่ว่า มันได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียงเด็กหัวเราะคิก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 หัวเราะแบบพอใจประมาณนี้ครับหัวเราะ ครั้งแรกผมก็พยายามไม่ใส่ใจแต่ด้วยความว่าแบบ ทำไปทำมาแบบ มันเป็นศูนย์ศูนย์นะครับมันศูนย์ โอ้ยรถจะห่างมันถือผีหลอกอีกประมาณนี้ก็บ่นเลย ก็เลยบอกมึง หัวเราะยังเลยวะจริงนะ มึงหัวเราะทำไมวะอะไรประมาณนี้นะครับแต่เป็นภาษาอีสานสะบดออกไป แล้วเสียงนั้นก็เงียบ เงียบไปปั๊บโอเคแล้วพวกผมก็ซ่อมรถต่อถอดหัวเทียนออกมาขัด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 เสียบเข้าไปปุ๊บสตาร์ท สตาร์ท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 รถติด แล้วเสียงหัวเราะก็คิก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 มาอีก ทีนี้ด้วยความโกรธของผมเนี่ย มันมีก้อนหินตรงหน้านั้นพอดี เพราะว่าถนนมันเป็นลักษณะเหมือนถนนกวดผมก็กำ ก้อนหิน โยนเข้าไปในปั๊ม โอ้ มันไปโดนสังกะสีหรืออะไรก็ไม่รู้เลย ศูนย์เนาะ รถก็พังมันถูกผีหลอกอีก บัดทีนี้ก็จู่ๆทีนี้หลังจากที่ผมโยนเข้าไปใช่ไหม โยนมีก้อนหินที่ไหนไม่รู้เคลี้ยงออกมา ตกปุ๊บ ห่างจากพวกผมไป ไม่กี่เมตร ผมกับเพื่อนกับน้องผมนี่ม่วงหน้ากันเลย เรียนเท่าแล้ววะเนี่ยมัน ไปเฮ้าไปสอบมังยืนเลย ยันเลยทีนี้ขึ้นรถได้ปั๊บ ถีบกันมาเลยทีนี้ ถีบกันมาปุ๊บไกล ไกลได้ระยะหนึ่ง ก็เลยให้เพื่อนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน กระตุกเลยกระตุกให้มันสับเกียร์ปุ๊บแล้วก็กระตุกไปเลย รถติดครับหลังจากนั้นก็ แข่งอย่างเดียวกลับบ้าน ช่วงสถานการณ์นั้นนี่ไม่เอาอะไรแล้ว โดนเล่นแล้ว เบียดกลับมาถึงบ้านปุ๊บมาจอดคุยกันอีกคือว่าเจอกันอย่างนี้อย่างนี้ นะครับ นี่ก็เป็น แล้วเรื่องราวมันก็จบประมาณนี้ นะครับมาจบอยู่ที่บ้านแล้วก็เล่าให้ฟังว่า มันเป็น วิ่งไปถึงจุดตรงนี้เนี่ยมันเจออย่างนี้ไหมเจออย่างนี้ไหมวะ นะครับ เพื่อนบางคนก็บอกว่า กูก็เห็นแวบๆนะประมาณนี้ กูก็เห็นแวบๆ แต่ที่ไม่ชัดสุดก็คือไอ้เสียงหัวเราะนี่แหละตรงปั๊มน้ำมันมันพูดอย่างนี้ ก็นั่งแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเพิ่มเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านนอน ต่างฝ่ายต่างนอน ส่วนเรื่องราวที่ประสบพบเจอมาก็ มีเพียงเท่านี้นี่แหละ นะครับก็เป็นเรื่องราวแบบสั้นๆแบบได้ใจความ ผีเน้นๆนะครับ เจอกันทั้งแก๊งกันเนี่ย แต่ถ้าเจอหนักสุดก็คือน้องชายผมเนี่ยน้องชายผมมัน ไม่ได้กินไม่อะไรหรอก แต่มันก็บอกว่ามันเจอจริงๆมันเห็นจริงๆว่าโอเคเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้ นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ สุดพิศวงอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปก็คงหนีไม่พ้นกับนี่เนี่ย ที่ประสบการณ์สมัยบ่าวเวียงนี่นะครับผมเพราะเรื่องราวนี้มันเยอะ นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ EP ต่อไปก็ฝาก ติดตามไว้ด้วยนะครับ ส่วน EP นี้ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยๆไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องงานเรื่องเที่ยวหรือเรื่องไร้สาระ ถ้าคุณชอบเรื่องเหล่านี้นะครับเราเป็นเพื่อนกัน นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย